วันนี้นะคะก็มีเรื่องที่จะมาทำการแสดงอีกแล้วนะคะการแสดงเรื่องส้มตำค่ะวันนี้เอ่ออากาศร้อนๆไม่ที่ทำอะไรซึ่งช่วงนี้ก็คือทะเลมีไอ้นี่มีไอ้นี่จังหูมีปูปูเป็ดกังเกตมึกเม็ดอะไรหลายอย่างเลยซึ่งวันนี้เราก็ได้เมนูไอ้นี่กันค่ะส้มตำเลยส้มตำมีปลาร้าปลาเรดอะไรมีเม็ดเลยปลาร้ามีน้ำมะขามมีทุกอย่างเลยมีตำวุ้นเส้นตำเส้นเล็กอะไรมีทุกอย่างแล้วก็ผักแผดก็อยู่ในนี่ล้างอะไรเสร็จแล้วนะคะเหลือแต่ตำอย่างเดียวก็เดี๋ยวเราค่อยมาเรียกกันนะว่าเวลาทำเสร็จมันจะอยู่น่ากินขนาดไหนใครที่ว่าเห็นคลิปมันไม่ต้องมานะคะเพราะว่ามีเวลาจำกัดค่ะแคบทำค่ะแคบทำแคบกินค่ะ เออ เริ่มจากตำตำเส้นเล็กให้คุณครูเล็กกินนะคะคุณครูเล็กก็คือเป็นเจ้าของเอ่อเจ้าของแผ่ปูแผ่กังค่ะเขาเป็นคนรวย ในโรงเรียนนี้ในโรงเรียนบ้านไหนทุ่งนี่แกเลี้ยงหมดเลยนี่ว่าเราไม่ใช่ต้องออกตังแกเลี้ยงปูเลี้ยงกังเลี้ยงอะไรหมดไม่ต้องออกตังสักบาทนึงหมดเราเท้าแต่กิน แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือพี่ไม้พี่รมพร
ใช่ไหม อยู่คู่ครัวสาลีนามายาวไกล
มาทุกครั้ง อยู่คู่ครัวเลยมาทุกครั้งที่ทำ
นี่หลังเลย
แล้วก็นอกจากพี่ไม้แล้วเคล็ดลับความอร่อยในวันนี้ก็คือ อายิโนโมโตะที่ได้มาฟรีในวันนี้นะคะขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีบางโชดนะคะชื่อเป็นผู้ใหญ่ไม่ใช่
เออไปหยิบมาแล้วก็พ่อค้า เป็นด้วยมามะ
<laughs> เป็นต้ยหม่ำบางใบไม้ ขอให้ผงชูรสมาโรยเลยไม่ต้องใส่มาก
ปูนา
อืม
ว้าว โอ้
มีคนน้ำลายย่อยเต็มไปแล้ว
อืม เอาในโชย
หนังท่านู่นนู่น
โชยกูน่า
นู่นหนังท่าน้ำลายย่อยนะ
น่าชิมก่อน
มาเร็วมาเร็ว
น่าชิมก่อน
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม
นี่เอาส้มมาแล้ว โอ้โหว่าต้องกินกับส้มกูน่า
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม
ซึ่งใช้รู้นี่กูน่ากินกับมือนี่ได้
อืม
อืม
อร่อยนักค่ะ เออเป็นถึงเมื่อวานเอออร่อยไปถึงตอนเช้าเลย เมื่อนั้น
เดี๋ยวเมนูต่อไปสั่งมาได้เลยนะคะ
เมนูต่อไปสั่งมาได้เลยนะคะ อีกหนึ่งผลงานนะคะเป็นตำทะเลค่ะ ตำทะเลตำทะเลพร้อมรับประทาน อืม ใครอดใจใครอดใจไว้ก็ไม่ต้องมาใครอดใจไม่ไหวก็มากันได้เลยนะคะมาตามกลิ่นเลยนะคะ โอเคค่ะ สุมิตรสุมิตรสุมิตร ใครได้กลิ่นก็มากันได้เลยนะคะ แต่ว่าตำมดก็คือไม่ได้กิน
เล็กนี่ได้มันเลยนะนั่นต้อง
นี่ไม่ใช่ชิมที่นะ
ไปได้ปูได้กังไปได้นี่ สองหูจังนั้นเลย
มาตามกินนะ
เอานี่ชิมชิมก่อน
มาตามกินค่ะ มาตามกินแล้วมาทำลายไส้
ชิมก่อนตำนี้สำหรับมาเลย
โลกแรกมันมีรอยปีอ่ะ
อืม อร่อยสุด
โอเค
โอ้ยคุณว่าปุ๊บเลย